สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจอกันที่ วัด คำโพนทองนะคะ ที่ตำบลสำขากุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ เป็นวัดที่ เพิ่งก่อสร้างแล้วก็ ขับรถผ่านมานะคะ ก็เลยแวะบันทึกภาพ สวยค่ะ เดี๋ยวเดินชม บริเวณโดยรอบสวยงามค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูมุมบนสุดนะคะ เป็นพระธาตุที่ สวยสดงดงามอีกวัดหนึ่ง ก็ว่าได้ วัดนี้จะมีงานบุญประจำปีทุกๆปีนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ ก็จะรู้จักกันดี เพราะวัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องจ้างมหรสพ แล้วก็ ทุกทั่วสารทิศ ต่างก็ศรัทธาแล้วก็มา ทำบุญมากราบไหว้ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ วันนี้มีเวลาไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว 6 โมงกว่าแล้วนะคะ ด้านข้างก็เป็นหมู่บ้าน จะมีประตูทั้งหมดน่าจะ4ทิศ 4ทิศได้นะคะ วันนี้รีบก็เลยไม่ได้เข้าไปชมข้างใน แต่พระครูท่านบอกว่าท่านอาจจะเอากุญแจให้เข้ามาเปิด พอดีว่าเราก็เวลาน้อยนะคะ ก็ขอบันทึกภาพสวยๆ บริเวณรอบๆก่อน พอดีท่านทำวัดเย็นแล้วนะคะ ก็พามาเดินดูทุกทิศแล้วนะคะ 4ทิศ อันจะเป็นเบื้องหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกัน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดติดตามคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ